ជំរាបសួរអ្នកទាំងគ្នាបាទสวัสดีครับท่านผู้ชมครับสำหรับวิดีโอคลิปนี้นะครับเรามาดูเนื้อหาในส่วน exercise นะครับส่วนแบบฝึกหัด ในแบบฝึกหัดแรกนะครับก็คือเขาให้เอาคำว่าเหมือนเคลือบหรือมันแดลไปใส่ในประโยคเหล่านี้แล้วก็ทำประโยคเหล่านี้ให้เป็นคำถามด้วยนะครับ เราจะก๊อปมาก่อนพูดง่ายๆคือ เดี๋ยวผมจะสร้างคำถามก่อนละกันแล้วก็ จะสร้างคำตอบนะครับให้ให้เป็นปฏิเสธนะครับ คือถามว่าเคยไปนี่ไปนั้นไหมแล้วก็คำตอบก็คือไม่เคยนะครับ อ่าเรามาดูกันนะครับ อันแรกเราสร้างคำถามก่อนดีกว่า อ่า เช่นนะครับ อันแรกนะครับ เดี๋ยวจะซูมเข้าไป ป้าทเวอร์ดำเนินตามยนต์ฮอนะครับก็คือพ่อเดินทางโดยเครื่องบินนะครับ เราก็ถามว่าพ่อเคยเดินทางโดยเครื่องบินไหมนะครับ อ่าผมใช้คำว่า เทลบหรือแดลก็ได้นะมันสลับกันได้หมดนะครับพวกนี้มันไม่ค่อยต่างกันมาก อ่าแต่ผมอาจจะเอาคำว่าเทลบก่อนนะครับป้าทลบ อ่าดำเนินอ่าทเวอร์ดำเนินนะครับเอา เอาเทลบไว้หน้า ป้าทลบทัวดำเนินตามยนต์ฮอเตนะครับ พ่อเคยเดินทางโดยใช้เครื่องบินไหม อ่าเราก็ใช้คำว่าป้าเหมือนเทลือบใช่ไหมครับไม่เคย ป้าเหมือนเทลือบทัวดำเนินตามยนต์ฮอเตต้องมีเตด้วยนะครับ อ่าอันนี้ก็เสร็จไปข้อหนึ่งนะครับ จะเอาไว้นี่แหละ อ่าถัดมานะครับข้อสองนะครับบองสไลจวนลานชนวนนะครับก็แปลว่า พี่ผู้หญิงเช่ารถเช่ารถเช่านะครับลานชนวนคือรถเช่าจวนก็คือ เช่า อ่าก็ตั้งคำถามก่อนนะครับว่าเคย เช่ารถเช่าไหมบองสไลทลวบ อ่านี่ใช้ทลวบแล้วนะครับเราใช้คำว่าแดลบ้าง บองสไลแดลจวนลานชนวนเต พี่อ่าพี่ผู้หญิงเคยเช่ารถเช่าไหมนะครับ อ่าคำตอบคือบองสไล หมื่นแดลนะครับไม่เคย จวนลานชนวนเต้ ไม่เคยเช่ารถเช่าเลยนะครับ ข้อสามนะครับขยมจีกาโนเตบอร์เต นะครับ อ่ากาโนตก็คือเรือเรือ อ่า เรือขนาดใหญ่นะครับขยมจีกาโนเตบอร์เตก็คือฉันขี่เรือไปต่างประเทศนะครับฉัน เรือนี้ใช้คำว่าอะไรครับนั่งเรือ ลงเรือไปต่างประเทศ อ่านั่งเรือแล้วกันนะครับฉันนั่งเรือไปต่างประเทศนะครับ จริงต้องลงเรือใช่ไหม อ่านั่งแล้วกันขยมจิกโนตบรเตสก็คืออ่าบรเตนะครับก็คือขยม เอาคำว่าเทลือบบ้างแล้วกันนะครับ อ่าโอเค เดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้ตั้งคำถามใช่ไหม ตอบขยมต้องใช้ด้วยโลกใช่ไหม โลกอ่าทลบ คุณเคยนะครับนั่งเรือไปต่างประเทศไหมเต อ่า ผลอ่าคำตอบคือขยมเหมือนเหมือนทลบนะครับไม่เคย จิกาโนโตบอรเตโตบอรเตเตนะครับไม่เคยนั่งเรือไปต่างประเทศเลยนะครับ ถัดมานะครับ เกิดเบิกลานพเตือนคลูนเตาเลงสมุทรนะครับก็คือ เขาขับเรือ ส่วนตัวไปเที่ยวทะเลนะครับ ถ้าเป็นคำถามคือเกิดแดลนะครับเขาเคย ขับรถส่วนตัวไปเที่ยวทะเลไหมนะครับคำตอบคือเกิด มึนแดลใช่ไหมครับ เขาไม่เคยขับรถส่วนตัวไปเที่ยวทะเลเลย ครับ อ่าแล้วก็ข้อสุดท้ายข้อห้านะครับเตสจอโจรโมโตจิเดเลงกนองตีกรุงนะครับ นักท่องเที่ยวเช่า อ่ามอเตอร์ไซค์นะครับขี่เล่น ขี่เที่ยวนะครับตรงที่ขี่ขี่เที่ยวในเมืองหลวง ก็คือ นักท่องเที่ยว ใช้คำว่าแดหรือเทลือบอ่าเทลือบก็ได้อ่า เทลือบนะครับโจลโมโตจิเดเลงกนองตีกรุงเต นักท่องเที่ยวเคย เช่ามอเตอร์ไซค์นะครับขี่เที่ยวในเมืองไหม อ่าคือเตสจอมึน เทลือบ จิโมโตเดเลงกนองตีกรุงเตไม่เคยเอ่อนักท่องเที่ยวไม่เคย เช่ามอเตอร์ไซค์นะครับ ขี่เที่ยวในเมืองหลวงเลยนะครับ เต อ่าอันนี้ก็ มีแค่นี้นะครับสำหรับ ข้อแรกเราก็ไปดูข้อต่อไปนะครับ อันนี้ก็แค่จับคู่นะครับ อ่าโอเคครับทีนี้มาดูนะครับនៅស្រុកខ្មែរគេច្រើនជិះឡានក្រុងទៅ อ่า ในประเทศเขมรครับគេច្រើនก็คือพวกเขา ส่วนใหญ่นะครับ ជិះឡានក្រុងទៅขี่เอ่อรถบัสไป แคทเนียเนียนะครับคือไปต่างจังหวัดนะครับ ถัดมานะครับ ព្រោះវាមានសុវត្ថិភាពหนึ่งเพราะมันมีความปลอดภัยและจุดๆมากนะครับก็คือ หนึ่งเงยสรูลนะครับ เพราะมันมีความปลอดภัยแล้วก็ความสะดวกเงยสรูลนี่แปลว่าสะดวกนะครับ ข้อสามนะครับขยมเหมือนโจจัดทัวดำเนอ ตามลานกรงเต้นะครับ ฉันไม่ชอบอเดินทางโดย รถบัสนะครับ เพราะขยม ปุลลานนะครับอันนี้เพราะฉันแพ้ ไม่ใช่แพ้รถเมารถนะครับ ข้อห้านะครับโนพนมเปญขยมเหมือนเฮียนจีเต้นะครับในพนมเปญฉันไม่กล้าขี่จุดๆนะครับ เตเพราะอ่า เพราะคลายเมียนครัวธนะเพราะกลัวมีอุบัติเหตุนะคำตอบก็คือ เหมือนเฮียนจีไม่อ่าไม่กล้าขี่โมโตดุบโมโตดุบก็คือ มอเตอร์ไซค์รับจ้างนะครับ เพราะคลายเมียนครัวธนะเพราะกลัวมี มีอุบัติเหตุนะครับ อ่าสำหรับข้อสองก็จบลงนะครับ ครับสำหรับวิดีโอนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับเดี๋ยวคลิปต่อไปเราก็จะได้ดู บทสนทนาที่สามแล้วนะครับ สำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้ครับโซมออกุลโซมจบเรียบเรียบัตร